คอนโดใหม่พร้อมอยู่ทำเลใจกลางราชเทวี มาพร้อมกับห้อง Duo Space เพดานสูง ยูนิตน้อยให้ความเป็นส่วนตัว มีวิวสวยงามตระการตารอบด้าน พร้อมที่จะทำให้คุณตกหลุมรักกรุงเทพอีกครั้ง และที่นี่คือ Park Origin ราชเทวีครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่ Park Origin ราชเทวี โครงการคอนโดมิเนียมใหม่สุดหรูจาก Origin Property ที่ตอนนี้โครงการสร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่แล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเดินชมบรรยากาศจริงของโครงการที่ใครได้มาเห็นแล้ว รับรองว่าต้องตกหลุมรักที่นี่อย่างแน่นอนครับสำหรับจุดเด่นของโครงการนะครับก็ต้องเริ่มที่ทำเลก่อนเลย ที่ต้องบอกเลยว่าทำเลนี้ถือเป็น prime location ใจกลางเมืองอย่างแท้จริง ตัวโครงการจะตั้งอยู่บนถนนเพชรบุรีใกล้แยกราชเทวีสะดวกสบายทั้งการเดินทางด้วยรถยนต์และรถไฟฟ้า ใกล้ทางพิเศษศรีรัตน์และเฉลิมมหานคร และในช่วงเวลาเร่งด่วนนะครับ เรายังสามารถเดินไปใช้บริการ บี ที เอส ราชเทวีได้ในระยะประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตร และในอนาคตนะครับ เส้นเพชรบุรีนี้จะมีรถไฟฟ้าสายสีส้ม บางขุนนนท์มีนบุรีพาดผ่าน ซึ่งจะเป็นรถไฟฟ้าใต้ดิน โดยจะมีสถานีราชเทวีตั้งอยู่ใกล้ทางเข้าโครงการนี้ด้วยครับและถ้าใครได้มีโอกาสผ่านโครงการในวันนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าตัวโครงการเนี่ยเป็นตึกสูงที่มีความโดดเด่นมากๆ ด้วยความสูงถึง สี่สิบเอ็ด ชั้น มีสถาปัตยกรรมการออกแบบที่เชื่อมโยงกับเส้นสายแห่งธรรมชาติ ดูแข็งแรงและมีความอ่อนโยนในเวลาเดียวกัน เกิดเป็นความสมดุลที่สมบูรณ์แบบจริงๆ ตึกสูง สี่สิบเอ็ด ชั้นเนี่ยก็ถือว่าสูงมากแล้วนะครับ แต่ที่นี่ตัวอาคารเขายิ่งสูงขึ้นไปอีก เพราะห้องพักอาศัยทุกชั้นทุกยูนิต จะมาแบบ Duo Space ที่มี Extra Space ให้ความสูงถึง สี่จุดสองห้า เมตร ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในย่านราชเทวีนี้เลยนะครับ ทำให้ความสูงของอาคารโดยรวมสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ เมตร เลี้ยงมาพร้อมกับความเป็นส่วนตัวสูงสุด ด้วยจำนวนยูนิตพักอาศัยเพียงแค่ สองร้อยหกสิบสี่ ยูนิตเท่านั้น ให้ที่จอดรถสูงถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยจะมาในรูปแบบ auto parking และภายนอกอาคารนี้ครับ โครงการเขาได้มีการจัดพื้นที่สีเขียวไว้แบบแน่นๆ ให้ความสดชื่นร่มรื่นได้ดีเลยทีเดียว และเมื่อเดินเข้ามาในตัวอาคารครับ ก็จะพบกับพื้นที่ต้อนรับลูกบ้าน ด้วย grand lobby สุดโอโถง ตกแต่งด้วยหินอ่อน สวยงามหรูหราสุดๆ และที่นี่นะครับยังมาพร้อมกับบริการแบบโรงแรมด้วย Concierge Service จาก Cloud Resident ช่วยอำนวยความสะดวกหลาย ๆ ด้านให้กับลูกบ้านด้วย พื้นที่ฝั่งนี้ครับยังมี Car Waiting Area จุดรอคอยรถจากระบบจอดรถอัตโนมัติ มีจินคาเฟ่เป็นจุดบริการเครื่องดื่มและเบเกอรี่ ใกล้ๆกันนี้ยังมี Smart Mailbox และ Smart Locker สำหรับลูกบ้านให้มาใช้บริการรับฝากส่งของกันได้ด้วย และสังเกตได้เลยนะครับว่าที่นี่เนี่ยเขามีระบบรักษาความปลอดภัยที่เข้มข้น ควบคุมการเข้าออกโซนต่างๆ ในอาคารและส่วนกลางด้วยระบบ Face Scan และคีย์การ์ดด้วยนะครับ ที่ชั้น สอง จะมี Business Lounge และ Meeting Room เป็นพื้นที่ที่เหมาะกับกิจกรรมทางธุรกิจ ลูกบ้านสามารถพาแขกหรือ partner มานั่งทำงานนั่งประชุมที่โซนนี้ได้ โดยเขาจะมีระบบจองห้องและพื้นที่ส่วนกลางอันทันสมัย เพิ่มความสะดวกและให้ความ private ในการใช้งานได้ดีมากๆด้วยครับ ขึ้นมาที่ชั้น สามสิบเก้า ครับ บริเวณนี้จะเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์สำคัญของโครงการเลย ตรงนี้ก็คือ Study Lounge ครับ เป็นมุมนั่งพักผ่อน พร้อมเป็นจุดชมวิวบนตัวอาคาร ที่เปิดรับวิวมุมมองมากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ องศา มาพร้อมเพดานสูงโปร่งแบบ Super High Ceiling ให้ความสูงถึง เจ็ดจุดเจ็ด เมตร เห็นวิวใจกลางราชเทวีจากมุมนี้เนี่ยอลังการตระการตาที่สุดเลยครับ ซึ่งทำเลใจกลางเมืองแบบนี้ หลายคนอาจจะคิดว่ามีตึกเพื่อนบ้านบดบังอยู่แต่ถ้าได้ขึ้นมาสัมผัสบรรยากาศจริงบริเวณนี้นะครับ จะพบว่าวิวที่นี่เนี่ยสวยงามชวนตะลึงอย่างไม่น่าเชื่อ วิวนี่โล่งสุดลูกหูลูกตามากๆ เห็นไกลไปถึงอุทยานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ เก้า เลยนะครับ และพื้นที่ต่อเนื่องกันตรงนี้ก็จะมี private dining lounge มี wine bar ให้ลูกบ้านได้มาทำอาหารมาจัด private party กันได้ และใกล้ๆกันครับก็จะมี social club มี Sky Theater Room ให้ทุกคนในครอบครัวได้มาทำกิจกรรม มาเล่นเกมพักผ่อน มาดูหนังร่วมกัน และนอกจากนั้นนะครับยังมี Spa Room ให้เราเนี่ยเรียกพนักงานนวดสปา มาให้บริการแบบส่วนตัวถึงที่ได้เลยครับ ขึ้นมาที่ชั้น สี่สิบ ครับ เราจะพบกับ Endless Pool สระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดใหญ่ ที่ลูกบ้านสามารถมาว่ายน้ำออกกำลังกายได้ สระว่ายน้ำนี้นะครับจะมาแบบ Infinity Edge ด้วย ว่ายน้ำออกกำลังกายไป พร้อมรับชมวิวเมืองสวยๆได้เลยนะครับ บอกเลยว่าวิวที่นี่สวยงามรอบด้านจริงๆ และเดินต่อมาครับตรงนี้ใกล้ๆกันจะพบกับลาวาออนเซ็นซึ่งเป็นออนเซ็นลอยฟ้าสุดหรู ให้ลูกบ้านได้มานั่งแช่น้ำผ่อนคลายในวันสบายๆได้เลยครับ และด้านนี้ครับก็จะมี Panoramic Sky Fitness Fitness ที่มีเครื่องออกกำลังกายที่หลากหลายและครบครัน รวมถึงมีห้องโยคะ room และห้อง Bike Simulator แยกออกมาต่างหากด้วยนะครับ และพื้นที่ใกล้กันฝั่งนี้ก็จะมี Sunset Amphitheater เป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวมุมสูงในย่านราชเทวี ที่บอกได้เลยว่าวิวตรงนี้งดงามตระการตามากจริงๆครับ และยังไม่หมดเท่านี้นะครับ ที่ด้านบนสุดของอาคารจะมี Rooftop Forest Trail เป็นโซนออกกำลังกายลอยฟ้า ลูกบ้านสามารถมาเดินมาวิ่งออกกำลังกายบริเวณนี้ได้ แวดล้อมไปด้วยพื้นที่สีเขียวสวยๆ พร้อมมีจุดชมวิว Sunset View Point แถมด้วย Edge of the Sky ที่ให้ลูกบ้านมายืนรับชมวิว ดุจดั่งล่องลอยอยู่กลางอากาศ เห็นวิวสวยๆแบบนี้แล้วเนี่ย เราจะไม่ตกหลุมรักกรุงเทพของเราได้ยังไงครับ ห้องตัวอย่างแรกที่พามาชมวันนี้นะครับ เป็นห้องแบบ one bedroom plus ขนาด ห้าสิบแปดจุดหก ตารางเมตร มาพร้อมพื้นที่ชั้นลอยที่เป็น extra space อีก ยี่สิบจุดสาม ตารางเมตร ทำให้ห้องนี้เนี่ยมีพื้นที่ใช้สอยรวมสูงถึง เจ็ดสิบแปดจุดเก้า ตารางเมตรกันเลยทีเดียว ให้ความรู้สึก feel like home เหมือนกับบ้านพักอาศัยใจกลางเมืองเลยนะครับ และเมื่อเราเปิดห้องเข้ามานะครับ เราจะพบกับโถง living ขนาดใหญ่ ให้เพดานสูงโปร่งถึง สี่จุดสองห้า เมตร ตรงนี้เนี่ยใครที่ได้มาเห็นต้องร้องว้าวแน่นอน เพราะโครงการให้ความสูงโปร่งโล่งอลังการถึง สี่จุดสองห้า เมตร พร้อมกับช่องแสงขนาดใหญ่มาก อย่างห้องตัวอย่างนี้นะครับ อยู่ชั้น ยี่สิบเก้า เห็นวิวสวยงามตระการตาสุดๆ และจะบอกว่าชั้นพักอาศัยที่นี่ชั้นแรก เริ่มที่ชั้น สิบเก้า เลยนะครับ ซึ่งถือว่าสูงมาก และพ้นสิ่งปลูกสร้างโดยรอบแล้ว ทำให้การันตีได้ว่าห้องพักอาศัยที่นี่ทุกห้องจะได้รับวิวสวยงามตระการตาทุกห้องแน่นอนครับ สำหรับโซนโถง Common Area ใจกลางห้องตรงนี้นะครับ เนื่องด้วยความที่มีขนาดใหญ่ เราสามารถจัดสรรพื้นที่ต่างๆ รวมถึงปรับฟังก์ชันได้ตามใจต้องการเลย ไม่ว่าจะเป็นการวางชุดโซฟาขนาดใหญ่ ชุดโต๊ะรับประทานอาหาร สี่ ที่นั่ง ทำให้โซนนี้เนี่ยเป็นโซน Living ที่ผสมผสานกับโซน Dining ได้อย่างลงตัว โดยโครงการจะมีการจัดเตรียมชั้นวางทีวีมาให้ ชั้นวางทีวีตรงนี้นะครับจะมีหน้าบานกรุกระจกเป็นสีชาทอง ดูสวยงามหรูหราสุดๆ พื้นที่ติดกันด้านนี้ก็จะเป็นโซนครัว ครัวที่ได้เป็นครัวปิดด้วยนะครับ โดยโครงการจะมีการจัดเตรียมชุดเคาน์เตอร์ครัว ตู้ลอย hob hood sink มาให้ครบเลยครับ เคาน์เตอร์ครัวตู้ลอยได้เป็นทรงตัว L เลยนะครับ แถมยังมี built-in ไมโครเวฟติดตั้งมาให้ด้วย พร้อมกับหน้าบานตู้ลอยกรุกระจกสีชาทองทำให้ดูสวยงามสอดคล้องกันไปทั้งห้องเลยนะครับ แล้วมาต่อกันที่ด้านนี้ครับ บริเวณด้านนี้เนี่ยเราจะพบกับโซนห้องน้ำนั่นเองนะ โดยห้องน้ำโครงการจะมีการจัดเตรียมสุขภัณฑ์แบบ wall hung อ่างล้างหน้า ฝักบัวอาบน้ำจากแบรนด์ยี่ห้อ Cash นะครับ พร้อมกับมีฉากกระจกบานกั้นอาบน้ำแยกส่วนเปียกส่วนแห้งให้ รวมถึงกระจกตรงนี้เนี่ยจะมีการซ่อนไฟให้ด้วยนะ พร้อมกับมี Smart Mirror ให้ด้วยครับผมทำให้เราสามารถใช้ในการดูหนังฟังเพลง เช็คปฏิทินงานต่างๆ ผ่าน Smart Mirror ตรงนี้ได้เลย ส่วนฝั่งตรงข้ามห้องน้ำนะครับจะเป็นพื้นที่บันได ซึ่งตรงนี้เนี่ยโครงการไม่ให้พื้นที่เสียเปล่านะ โดยเขาจะมีการจัดทำเป็นตู้เก็บของ โดยเราสามารถวางเครื่องซักผ้าไว้ในนี้ได้ด้วยนะ เพราะโครงการเขามีการจัดเตรียมระบบน้ำดีน้ำทิ้งรอไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แถมยังมีการเจาะช่องให้เราใช้ในการวางของโชว์ วางของตกแต่งต่างๆ ได้ด้วย และตามต่อเข้ามาครับ พื้นที่ตรงนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยครับ กับห้อง Master Bedroom ขนาดใหญ่ ให้เพดานสูงโปร่งเท่ากับโซน Living เลยนะครับ โดยจะให้ความสูงจากพื้นถึงฝ้าถึง สี่จุดสองห้า เมตร เช่นเดียวกัน พร้อมด้วยช่องแสงขนาดใหญ่ มาแบบ Bay Window อีกต่างหาก เป็นกระจกเข้ามุมครับทำให้เปิดรับวิวมุมมองได้ไกลกว่าเดิม เห็นวิวสวยงามตระการตาสุดๆ และยิ่งตอนกลางคืนนะครับ บอกได้เลยว่าวิวตรงนี้เนี่ยจะสวยงามอลังการมากๆ นอนหลับฝันดีเต็มอิ่มกันแน่นอน โดยห้องนี้นะครับ โครงการจะมีการจัดเตรียมฐานเตียง หก ฟุต ตู้วางทีวี built-in ตู้เสื้อผ้า หน้าบานกระจกสีชาดำ พร้อมกับที่วางของด้านข้าง ให้เราวางของจุกจิก ของตกแต่งเครื่องประทินผิว พร้อมกับมีการติดตั้งกระจกตรงนี้ไว้ให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญครับห้องนอนห้องนี้มาพร้อมกับห้องน้ำในตัว ฟังก์ชันครบเช่นเคยครับ แถมยังเป็นห้องน้ำที่มีฟังก์ชันติดอากาศ สามารถเปิดระบายอากาศ ระบายความชื้นได้ด้วยครับ และขึ้นมาต่อที่ชั้นลอยนะครับ จะเป็นพื้นที่ Extra Space อีกประมาณ ยี่สิบจุดสาม ตารางเมตร ตรงนี้เนี่ยโครงการจะมีการแบ่งฟังก์ชันห้องซ้ายขวาให้เราเลยนะครับ โดยห้องนี้เราสามารถทำเป็นห้องนอนที่ สอง ก็ยังได้ โดยเขาจะมีการจัดเตรียมฐานเตียง built-in ตู้เสื้อผ้า พร้อมกับมุมเก็บของอเนกประสงค์ให้ และตัวผนังห้องเองก็จะเป็นกระจกนะครับทำให้แสงสว่างภายนอกเนี่ยสาดส่องเข้ามาได้เต็มที่ แต่ถ้าเกิดเราต้องการความเป็นส่วนตัว เราก็สามารถติดตั้งม่านกั้นเพิ่มเติมได้ ส่วนห้องอีกฝั่งหนึ่งครับ เราสามารถทำเป็นมุมห้อง walk-in closet ส่วนตัวก็ยังได้เลยนะ แต่ด้วยความที่ห้องมีขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ เราก็สามารถประยุกต์ห้องนี้ให้กลายเป็นอีกหนึ่งห้องนอนก็ยังได้ทำให้ห้องนี้ถ้าเรานับจริงๆแล้ว เราสามารถจัดฟังก์ชันได้เป็น สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ลงตัวกับการพักอาศัยแบบครอบครัวใจกลางเมืองมากเลยครับ ห้องตัวอย่างถัดมานะครับ เป็นห้องแบบ one bedroom duo space ขนาด สามสิบสี่ ตารางเมตร เป็นห้อง duo space ในรูปแบบมาตรฐาน มาในขนาดและราคาเริ่มต้น เหมาะกับหนุ่มสาวรุ่นใหม่ที่ต้องการใช้ชีวิตใจกลางเมือง เมื่อเข้ามาภายในห้องนะครับ เราจะพบกับโซนครัวก่อนเลย ซึ่งโซนครัวตรงนี้จะเป็นโซนครัวปิดนะครับ โดยโครงการจะมีการจัดเตรียมชุดเคาน์เตอร์ครัว ตู้ลอย hob hood sink มาให้ครบ backsplash เป็นกระจก สวยงาม เช็ดล้างทำความสะอาดได้ง่าย และยังมาพร้อมกับ built-in microwave ให้ด้วยครับ โซนพื้นก็เป็นกระเบื้อง เช็ดล้างทำความสะอาดได้ง่าย ตรงข้ามกันตรงนี้นะครับ โครงการจะมีการจัดชุดตู้อเนกประสงค์เตรียมรอไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เราสามารถใช้ในการเก็บรองเท้า เก็บข้าวของจุกจิก รวมถึงนั่งใส่รองเท้าบริเวณนี้ก็ยังได้ครับ ส่วนพื้นที่ติดกันด้านนี้ครับก็จะเป็นห้องน้ำนั่นเอง ฟังก์ชันการใช้งานครบครัน สุขภัณฑ์อ่างล้างหน้า ฝักบัวอาบน้ำ rain shower ฉากกระจกบานกั้นอาบน้ำ พร้อม smart mirror โครงการจัดมาให้ครบเช่นเคย และพื้นที่ใจกลางห้องโครงการจะให้ความสูงจากพื้นถึงฝ้าถึง สี่จุดสองห้า เมตร ดูโปร่งโล่งอยู่สบายมากๆ พักอาศัย หนึ่งถึงสอง คนก็อยู่ได้อย่างสบายเลยนะครับ มาพร้อมกับช่องแสงขนาดใหญ่ ลักษณะเป็น bay window มายืนชมวิวตรงนี้เนี่ยประหนึ่งว่าเราล่องลอยอยู่กลางอากาศเลยนะครับ โครงการออกแบบพื้นที่ได้ดูสวยงามลงตัวสุดๆ สำหรับการจัดวางฟังก์ชันในโซนโถงใจกลางห้องตรงนี้นะครับ เราสามารถจัดวางโซฟาขนาดใหญ่ โต๊ะอเนกประสงค์สักตัวหนึ่งอาจจะใช้ในการนั่งทำงานอ่านหนังสือ หรือทำเป็นโต๊ะทานข้าวไปด้วยในตัวก็ได้ โดยโครงการเขาจะมีการจัดเตรียม built-in ชั้นวางทีวีรอไว้ให้แล้ว รวมถึงพื้นที่ใต้บันไดครับก็จะมีการจัดทำเป็นชั้นวางของ และตู้เก็บของอเนกประสงค์รอไว้ให้เช่นเดียวกัน ส่วนโซนพื้นที่ชั้นลอยด้านบนนี้นะครับก็จะเป็นโซน Extra Space ที่มีพื้นที่อีกประมาณ สิบสาม ตารางเมตรนะโดยจะเป็นห้องที่มีประตูบานผลักเป็นกระจกจริงจังเลยนะครับ เราก็สามารถทำเป็นห้องนอนส่วนตัวได้เลย โดยโครงการจะมีการจัดเตรียม built-in ตู้เสื้อผ้าเตรียมรอไว้ให้ด้วย และถ้าเราสังเกตนะครับ ทุกห้องทุกโซนของที่นี่จะให้เครื่องปรับอากาศมาแบบฝังฝ้าทำให้ห้องเนี่ยดูสวยงามเรียบร้อย เหมือนห้องพักตามโรงแรม ห้า ดาวเลยทีเดียว และนอกจากนั้นครับเขายังเตรียมเทคโนโลยีทันสมัยมาให้ด้วย มี smart mirror ภายในห้องน้ำ มี digital door lock เสริมความปลอดภัยให้ทุกห้อง รวมถึงมีระบบ home automation ภายในห้องพัก ที่ให้ลูกบ้านสามารถควบคุมการเปิดปิดไฟ เครื่องปรับอากาศ ผ้าม่าน ผ่านระบบ Life Smart ได้ด้วยครับ พาร์ค ออริจิ้น ราชเทวี ที่นี่เป็นโครงการคอนโดมิเนียมสุดหรูบนทำเลใจกลางราชเทวี ที่อนาคตทำเลนี้กำลังจะกลายเป็นอีกหนึ่งจุด interchange สำคัญใจกลางเมือง เป็นจุดตัดรถไฟฟ้าสองสายหลักทั้งสายสีเขียวและสายสีส้ม เชื่อมโยงสี่มุมเมืองของกรุงเทพเข้าด้วยกัน และปัจจุบันยังถูกขนาบด้วย interchange ใหญ่ทั้งสองด้าน จากโครงการหนึ่งสถานีถึงสยาม เป็นจุดเชื่อมรถไฟฟ้าสายสีเขียว เส้นสุขุมวิทและเส้นสีลมเข้าด้วยกัน หนึ่งสถานีไปอีกฝั่งเจอพญาไทเป็นจุด interchange ระหว่างสายสีเขียวและ Airport Rail Link เชื่อมการเดินทางได้ไปถึงสนามบินสุวรรณภูมิ และอยู่ที่นี่นะครับ รับรองว่าตอบโจทย์ครบทุกความต้องการที่อยู่อาศัยใจกลางเมือง ด้วยความเงียบสงบและความเป็นส่วนตัว มีส่วนกลางที่สวยงาม ตอบโจทย์ทั้งการพักผ่อน ออกกำลัง การทำธุรกิจ หรือจะ work from condo ก็ได้ ห้องพักก็มาโดดเด่นกว่าใคร ด้วยห้องรูปแบบ Duo Space เพดานสูง มีพื้นที่ Extra Space ให้พื้นที่ใช้สอยจุใจ พร้อมความโปร่งโล่งอยู่สบาย ไม่ต่างอะไรกับการอยู่บ้าน ทั้งยังแวดล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกและร้านอาหารมากมาย และทำเลนี้นะครับ ถือเป็นทำเลใจกลาง Medical Hub Education Hub World Class Shopping Center และแน่นอนครับว่าราชเทวีนี้กำลังจะขึ้นแท่นเป็น New Business Area มีอาคารสำนักงานที่เดินจากโครงการไปได้ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือ Spring Tower ที่ปัจจุบันเปิดให้บริการแล้ว และ Summit Tower ที่กำลังก่อสร้างอยู่ ก็จะยิ่งเสริมศักยภาพของทำเลนี้ให้เพิ่มขึ้นไปอีกครับ วันนี้โครงการสร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่แล้วนะครับ ท่านที่สนใจโครงการสามารถเข้ามาเยี่ยมชมโครงการจริง มาชมส่วนกลางจริง เลือกห้องจริงวิวจริงกันได้เลยครับ โดยโครงการจะเปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่ม ไว้มีโอกาสอย่าลืมแวะเข้ามาเยี่ยมชมโครงการกันนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้ว โอกาสหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อ ติดตามชมได้ที่เพจพ่อบ้านบ้าคอนโด หรือ YouTube Channel ก็ได้ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ